แมวป่าสองตัวแบกเกี้ยวมาถึงหน้าประตูของหมอตำแยหวังผัวโผแปลงกายเป็นชายหนุ่มสองคนคุกเข่าต่อหน้าหวังผัวโผแม่นางเมตตาด้วยช่วยชีวิตด้วยแมวแม่บ้านข้าคลอดยากถ้าไม่ไปตอนนี้คงไม่รอดแล้วคุณยายหวังบอกว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยนะแต่ลูกสาวฉันป่วยติดเตียงอยู่ชายหนุ่มที่คุกเข่าอยู่เห็นดังนั้นจึงหยิบห่อผ้าออกมาเทลงบนเตียงเป็นกองเหรียญเงินลูกสาวที่เป็นอัมพาตของคุณยายหวังเห็นทัวเงิน ลุกพรวดขึ้นมาขยับได้แล้ว เธอตะโกนแม่ บ้าเหรอเนี่ยมีทัวเงินแล้วฉันก็สร้างบ้านใหม่ได้แล้วในที่สุดคุณยายหวังก็ขึ้นเกี้ยว เกี้ยวสั่นคลอนไปมาวิ่งเร็วมากคุณยายหวังนั่งอยู่ข้างในใจเต้นตึกตัก แอบมองออกไปนอกหน้าต่างเล็กๆเงาต้นไม้เบลอเป็นแผ่นเดียวกันลมพัดหวีดหวิว เร็วผิดปกติไอ้หนุ่มสองคนที่แบกเกี้ยวเหมือนมีลมใต้เท้าเงาทอดบนพื้นยาวเหยียด ท่าทางมันดูแปลกๆบอกไม่ถูกไม่เหมือนคนวิ่งเหมือนสัตว์ป่ามากกว่าไม่ถึงชั่วยามเกี้ยวก็หยุดลง พอหวังผัวเปิดม่านดู ขนกชั่นไปหมด ที่ไหนจะมีหนุ่มรูปงามใต้แสงจันทร์มีแค่แมวป่าสีเทาสองตัวดวงตาสีเขียวเรืองรองจ้องมองนางหายใจถี่กระชั้นคุณยายหวังขาอ่อนเกือบทรุด หันหลังเตรียมวิ่งคุณป้าอย่ากลัวเลยแมวป่าตัวหนึ่ง ถึงกับพูดเป็นภาษาคนเสียงร้อนรนพวกเราไม่ได้จะทำร้ายใครนะแมวของพวกเราอาการไม่ดีเลยจริงๆขอความกรุณาด้วยเถอะในดวงตาของซานเมามีน้ำตาคลอกรงเล็บชี้ไปที่ปากถ้ำของเฮยซุยอย่างต่อเนื่องคุณยายหวังมองดูท่าทางน่าสงสารนั้นฮึกฮึก กัดฟันไว้เฮ้อ ชีวิตทั้งชีวิตเลยนะเนี่ยในถ้ำนี่มันเย็นชื้น มีแต่กลิ่นดินผสมกับกลิ่นแปลกๆบนแท่นหินด้านในสุดมีแมวป่าสีขาวตัวใหญ่นอนอยู่ ขนของมันหม่นหมองท้องป่องน่ากลัว มันครางเสียงแผ่วเบาด้วยความเจ็บปวด ตัวสั่นเทาไปหมด อาการน่าเป็นห่วงมากเป็นตายเท่ากัน คุณยายหวังไม่ทันกลัวแล้ว เธอก็รีบนั่งยองๆลงค่อยๆกดลงบนท้องของแมวป่าสีขาวสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวที่รุนแรงเจ็บปวดเหลือเกินเธอปลอบโยนเสียงเบาทำเพลงที่สืบทอดกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นเพลงกล่อมตอนคลอดอยู่นิ่งๆอย่าขวางทางวิ่งตามแรงไปข้างนอกมือเธอหนักแน่นมาก สายตาจดจ่อราวกับว่ากำลังทำคลอดให้คนไข้ไม่ใช่แมวป่า จู่ๆก็มีกลิ่นแปลกๆเจ้าตัวเล็กเปียกปอน ลื่นออกมาคุณยายหวังรีบเช็ดทำความสะอาดพอหายใจหาย